สวัสดีค่ะ ภาษาไทยน่ารู้ by ครูอ๊อฟวันนี้ครูอ๊อฟจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกาพย์ยานี11กันนะคะ กาพย์ยานี11เป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ชนิดหนึ่ง โดย1บทจะมี2บาท 1บาทจะมี2วรรค วรรคหน้ามี5คำ วรรคหลังมี6คำ เมื่อนำวรรคหน้าและวรรคหลังมารวมกันจะได้11คำ จึงเรียกว่ากาพย์ยานี11นั่นเองค่ะแต่การแต่งกาพย์ยานี11เราจะต้องแต่งอย่างน้อย1บท ซึ่งจะมี22คำดังนี้ค่ะ วงกลมสีแดงคือบาทที่1ซึ่งมี11คำ วงกลมสีเขียวคือบาทที่2ซึ่งมี11คำเช่นเดียวกัน รวมกันแล้วจะได้22คำใน1บทค่ะ ต่อไปมาดูแผนผังกาพย์ยานี11กันนะคะ แผนผังที่คุณครูให้ดูจะมีทั้งหมด2บทค่ะ วงกลมสีดำ1วงกลมแทนด้วย1คำ วรรคที่1เรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่2เรียกว่าวรรครับ วรรคที่3เรียกว่าวรรครอง และวรรคที่4เรียกว่าวรรคส่ง เรามาดูสัมผัสบังคับกันเลยนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ซึ่งทุกๆบทจะมีคำสัมผัสบังคับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสองคู่ค่ะแต่ถ้าเราจะแต่งบทต่อๆไปนะคะจะมีสัมผัสระหว่างบทคือคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อไปค่ะมาดูการอ่านสัมผัสบังคับและการอ่านกาพย์ยานี11กันค่ะเราจะแบ่งจังหวะการอ่านวรรคละ2จังหวะโดยวรรคหน้ามี5คำเราจะแบ่งจังหวะการอ่านเป็น2 3วรรคหลังมี6คำเราจะแบ่งจังหวะการอ่านเป็น3 3ค่ะโดยมีเครื่องหมายทับเป็นเครื่องหมายที่ใช้เป็นจังหวะการอ่านค่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงเป็นแบบร้อยแก้วนะคะให้นักเรียนฟังนะคะเรื่อยๆมารอนรอนทิพากรจะตกต่ำสนธยาจะใกล้ค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรูเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดายต่อไปเรามาดูคำสัมผัสกันค่ะตัวหนังสือสีแดงนะคะคือเป็นบทที่1นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1คือคำว่ารอนจะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คือคำว่ากรค่ะและคู่ที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2คือคำว่าต่ำจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3คือคำว่าค่ำบทต่อไปนะคะตัวหนังสือสีเขียวคำสัมผัสนะคะคู่ที่1คำว่าเรียงสัมผัสกับคำว่าเฉียงคำว่าหมู่สัมผัสกับคำว่าคู่ซึ่งสัมผัสทั้งสองคู่นี้จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับบทแรกเลยค่ะนอกจากนี้จะมีสัมผัสระหว่างบทอีกหนึ่งคู่คือคำว่าตรูซึ่งเป็นคำสุดท้ายของบทที่1จะสัมผัสกับคำว่าหมู่ ซึ่งเป็นคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทต่อไปค่ะ และสัมผัสทั้งหมดนี้คือสัมผัสบังคับของกาพย์ยานี11ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าใครยังสงสัยตรงไหน แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ และก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย